รีวิวเวฟ 125R นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน 3 ปีนะครับ เป็นตัวกุญแจใหญ่นะครับ คาบูแดดนะ ลูกเดิมในไซส์นะครับ 53 54 รถจอดนะครับ สนิมขึ้นสีล้วนนะเบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ แต่ดังไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่แบตมันอ่อน เครื่องเดินเบาปกตินะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ โอเค สนใจสอบถามได้นะครับ